ความดันโลหิตสูงทำให้หลอดเลือดตีบตัน โรคความดันโลหิตสูงหากควบคุมความดันไม่ได้จะเร่งให้หลอดเลือดแดงตีบตันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยหลอดเลือดใหญ่ตีบจากไขมันแทรกหลอดเลือดเล็กตีบจากผนังหนาขึ้นปกติแล้วไม่ใช่ว่าระบบร่างกายจะรับความดันสูงไม่ได้เลยค่ะหลายกิจกรรมความดันเราก็สูงขึ้นเช่นออกกำลังกายเบ่งตกใจเจ็บเสียใจแต่ภาวะความดันสูงที่กล่าวมามักจะสูงชั่วคราวพอพ้นสภาวะนั้นไปก็จะกลับสู่ค่าปกติแต่โรคความดันสูงคือภาวะที่ความดันสูงลอยตลอดเวลาความน่ากลัวคือแทบไม่มีอาการอะไรเลยยกเว้นว่าจะสูงมากๆค่ะแต่ผนังหลอดเลือดแดงจะได้รับผลกระทบแบบเรื้อรังเพราะต้องทนกับเลือดที่ไหลแรงถูกับผนังรุนแรงจนเกิดรอยโรคที่หลอดเลือดในที่สุด ที่หลอดเลือดแดงขนาดกลางถึงใหญ่ผลจากความดันสูงจะทำให้เยื่อบุผนังหลอดเลือดที่เสียหายจะขนส่งตัวบรรจุไขมัน แอล ดี แอล เข้าสู่ผนังมากขึ้นทำให้เร่งกลไกไขมันคอเลสเตอรอลแทรกผนังหลอดเลือดแดงหลอดเลือดค่อยๆตีบและหากตีบมากจนถึงจุดหนึ่งจะเริ่มมีอาการขึ้นซึ่งจะขึ้นอยู่ว่าเป็นที่หลอดเลือดอะไรค่ะถ้าเป็นที่หลอดเลือดหัวใจก็จะมีอาการของหัวใจขาดเลือดแต่ถ้าโชคไม่ดีจุดตีบจะทำให้ผนังด้านในฉีกขาดคราวนี้จะเกิดการสร้างลิ่มเลือดแล้วอุดตันรุนแรงถ้าเป็นที่หัวใจก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจวายได้ถ้าเป็นที่สมองก็เกิดสมองขาดเลือดได้ค่ะ และที่หลอดเลือดแดงขนาดจิ๋วผลจากความดันสูงจะทำให้ผนังหลอดเลือดพยายามเอาตัวรอดโดยการเพิ่มความหนาของผนังมากขึ้นเพื่อป้องกันตัวเองค่ะเช่นสร้างผังผืดมากขึ้นและชั้นกล้ามเนื้อเรียบหนามากขึ้นจนรูข้างในตีบลงเรื่อยๆในรายที่ความดันสูงมากๆเลือดจะถูจนผนังหลอดเลือดอักเสบบางทีก็เซลล์เยื่อบุเสียหายได้เลยค่ะผลจากหลอดเลือดแดงจิ๋วตีบจะทำให้หลายอวัยวะค่อยๆขาดเลือดที่โดนหนักสุดเลยคือไตค่ะเพราะไตมีความดันเลือดสูงกว่าอวัยวะอื่นอยู่แล้วไตจึงเสื่อมลงเรื่อยๆอีกอวัยวะก็คือดวงตาจอประสาทตาจะค่อยๆขาดเลือดบางจุดผนังก็รับไม่ไหวฉีกขาดเลือดทะลักออกมาแล้วแต่ความรุนแรงค่ะดังนั้นการดูแลป้องกันความดันโลหิตสูงจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการปิดล็อกสุขภาพจากโรคร้ายและโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับการแพทย์จีนจะให้ความสำคัญกับการดูแลฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นรากฐานชีวิต ดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด ปรับประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด เพื่อรักษาระดับความดันโลหิตให้เสถียร ลดไขมันในหลอดเลือด และลดการก่อตัวของลิ่มเลือด ฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมให้สมดุลแข็งแรง จนคุณมีค่าความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสค่อยๆลดการทานยาคุมความดันโลหิตให้น้อยลงเรื่อยๆ หรือหยุดใช้ยาได้ในที่สุด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า